นะคะน้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข่านะคะ หอมแดงค่ะ กระเทียมนะคะ สุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เราต้มต่อไปนะคะ ต้มไปนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ปลาเนื้อปลาเนี่ยละลายนะคะ เหลือแต่ก้างเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ สีสวยมากนะคะ ดูนะคะ เนื้อปลาเปื่อยหมดแล้วนะคะ มีแต่ก้างแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำแล้วก็มาต้มต่อค่ะ อันนี้นะคะ น้ำ น้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มแล้วนะคะ แล้วก็เรากรองเอาก้าง แล้วก็ส่วนของเครื่องเทศออกไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาปรุงขั้นต่อไปค่ะ ลองชิมดูนิดนึงนะคะ ถ้าว่าไม่เค็มเนี่ย เราก็จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ส่วนผสมนะคะ ก็จะไม่ยากแล้วนะคะ แค่ น้ำตาลแว่นหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนดนะคะ เติมไปแล้วก็เคี่ยวให้ข้นตามที่ต้องการค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ กุ้งแห้งล้างสะอาด แล้วก็เราก็มาคั่วนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ก่อนที่จะเอาไปปั่นนะคะ เป็นกุ้งป่นนะคะ ไปปั่นนะคะ แล้วก็เอามาใส่ใน น้ำเคยข้าวยำนะคะ นี่นะคะ รออีกนิดนึง ให้มันหอมอีกนิดนึงนะคะ ให้พอ ดูให้พอสีสวยแล้วก็หอมดูนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้ปลานะคะ ก็หมักเองเลยนะคะ หมักมาสองปีแล้วนะคะ อันนี้ สุดยอดมากๆ นะคะข้นมากค่ะ เข้มข้น